ถามว่ากระดูกทับเส้นตำแหน่งไหนเนี่ยอันตรายที่สุด ก่อนที่เราจะบอกว่าตำแหน่งไหนเนี่ยอันตรายที่สุดนะคะ เรามาดูตรงนี้ก่อนเนาะว่าเนี่ยค่ะหมอนรองกระดูกของเรานะคะเขาก็จะวางเป็นแนวแบบนี้เลย ซึ่งปัญหาก็คือถ้าเกิดกระดูกทับเส้นตำแหน่งไหนเนี่ยค่ะมีโอกาสนะคะที่จะไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหว หรือว่าไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตั้งแต่ตำแหน่งส่วนตรงนั้นลงไปเลยนะคะ ถ้าเรามองมุมนี้เนี่ยปัญหาของกระดูกทับเส้นบริเวณคอเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่อันตรายที่สุด เพราะว่าเมื่อใดก็ตามนะคะที่หมอนรองกระดูกปลิ้นหรือว่ากระดูกสันหลังเคลื่อน แล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทจนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ นั่นหมายความว่าถ้าเราเกิดขึ้นหมอนรองกระดูกตำแหน่งยิ่งสูงเท่าไหร่ เราก็จะสูญเสียความรู้สึกสูญเสียการเคลื่อนไหวตั้งแต่ตำแหน่งนั้นลงมา และประเด็นก็คือส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนนะคะ ถ้ามีปัญหาในส่วนหมอนรองกระดูกของคอเนี่ยก็จะทำให้เรามีอาการเกี่ยวกับเรื่องของปวดตึงคอบ่าไหล่ บางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นปัญหาหมอนรองกระดูกที่คอ หรือว่ากระดูกทับเส้นที่คอ เพราะบางคนก็คือจะปวดตึงแล้วก็ร้าวขึ้นหัวนะคะสะบักจมต่างๆ ซึ่งก็จะเข้าใจว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมธรรมดา ซึ่งนะคะจุดนี้แหละคือจุดที่อันตรายที่สุดคือเราไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้นะคะมีอาการปวดที่คอ ตึงบ่าไหล่นะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยรู้สึกนะคะขึ้นที่หัวนะคะ หรือบางคนถึงขั้นเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากเสริมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ที่ดูแลครบทั้งในส่วนของหมอนรองกระดูกนะคะ กระดูกสันหลังของเรา แล้วก็เส้นประสาทที่ถูกกดทับค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องของการไหลเวียนเลือดผ่านกล้ามเนื้อต่างๆ แล้วก็ยังมีในส่วนของ บี ซี เอ เอ ที่ช่วยฟื้นฟูในส่วนของกล้ามเนื้อด้วยนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ Be Active ค่ะสำหรับใครที่อยากลองนะคะพอแนะนำนะคะ อยากให้กดสั่งนะคะ เป็นชุด สอง กล่องไปลองเลยนะคะ วิธีทานนะคะก็คือทาน สอง แคปซูลหลังอาหารเช้าค่ะ ตัวนี้เรามั่นใจได้เลย เพราะเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยค่ะ มีอย.มีฮาลาลผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์การทานประทับใจสารสกัดเข้มข้นแล้วก็ตอบโจทย์ ดูแลครบสุขภาพเรื่องของกระดูกและข้อแล้วก็เรื่องของสุขภาพองค์รวมค่ะ และตอนนี้นะคะสำหรับชุดทดลอง สอง กล่องเนี่ยค่ะเราจัดโปรโมชั่นไว้ให้อยู่นะคะ จากปกตินะคะราคาหลังกล่องนะคะ หนึ่ง กล่อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นให้ค่ะสำหรับใครที่อยากรับชุดทดลองเห็นผล หนึ่ง เดือนรับ สอง กล่องนะคะ จากปกตินะคะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เราลดให้เหลือเพียงแค่ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ปัญหาหมอนรองกระดูกนะคะ เป็นอะไรที่ไม่อยากให้ทุกคนละเลยค่ะ เริ่มดูแลสุขภาพตัวเอง ทักแชทที่เพจนี้หรือว่าเบอร์โทรในคลิปนี้นะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นทดลองเห็นผล หนึ่ง เดือนได้เลยนะคะ